ออกแบบได้งามขนาดเลยเขตนี้เนาะเส้นทางเขตนี้เนาะ ปานเส้นข้าวปุ้นแท้ๆอันนี้นะ สวยงามที่สุดบนนี้ทุกคน ลายหูลายตาเลยรถนี่โอ้ตายตาย มันจากเส้นต่อจากเส้นวะนี่ โอ้เส้นทางนี่เนาะ โอ้ยรถเนาะ สุดยอดเลยทางซื่อสวยงามขนาด กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ มาพบกับข้าพเจ้าบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้อง จังใดก็ฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะข้าพเจ้าจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งภาพมุมสูงเส้นทางอยู่ในประเทศไทยทุกคนว่ามันจะ สวยงามอลังการส่ำใด ที่ผ่านมาข้าพเจ้าเคยเห็นแต่ ภาพที่ว่าถ่ายตามหน้าทางเนาะตามพื้นดินเนาะตามเส้นทางแต่ว่าตัวนี้เราจะมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งภาพมุมสูง แล้วก็การรวบรวมเอาภาพมุมสูงเนาะของเส้นทางอยู่ในกรุงเทพมหานครเลยทุกคนมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ซึ่งมันกว้างขวางยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลยเส้นทางอยู่ในอยู่ในเมืองไทยเนาะที่ข้าพเจ้าได้เห็นภาพมุมสูงมันโอ้มันเป็นอะไรที่ว่าตื่นเต้นนะทุกคนแบบ บ่เคยเห็นเนาะ มันเป็นอย่างคือว่าเส้นทางเป็นอย่างคือว่าเฮงไฮเนาะคือว่า อลังการคือว่าหลายเส้นหลายสายจะเกี่ยวทางใดก็มีเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะว่ามันจะเป็นคือข้าพเจ้าว่าได้ว่าข้าพเจ้าเห็นคือรู้สึกว่าตื่นเต้นเลยเนาะ ก็ตามความรู้สึกแท้เนาะ ที่ข้าพเจ้าได้เห็นมันก็เป็นแบบนั้นแท้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่ามันจะ ยิ่งใหญ่หรือว่า สวยงามส่ำใดเนาะเส้นทางอยู่ในเมืองไทย ที่เพิ่นได้ไปถ่ายภาพมุมสูง มาให้เราเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันเลยทุกคนเนาะ อ๋อเถอะ เป็นขัวเนาะ เป็นสะพาน สะพานสวย อยู่กลางมันจะมีรถไฟนะทุกคนเนาะ โปโทวงเวียน ถ่ายจากมุมสูงเนาะ โอ้ บอนนี่นะสวยงามที่สุดเลย โอ้เส้นทาง เป็นมุมที่สวยงามขนาดเลยเนาะ สะพานเมืองเทงจะเป็นทางรถไฟเนาะทุกคนเนาะ โอ้ จะเป็นทางด่วนนะทุกคนตัวนี้เนาะ เป็นทางด่วน ออกออกแบบได้งามขนาดเลยเขตนี้เนาะเส้นทางเขตนี้เนาะ โอ้สุดยอดเลย ปาดเส้นข้าวปุ้นให้ได้อันนี้นะ ลักษณะเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะ มอเตอร์เวย์มีทางด่วน สุดยอดเลยมุมมุมนี้สวยงามที่สุดนี่ เอาเหลียวเบิ่งเห็นแต่รถน้อยๆนึงเนาะทุกคนเนาะ รถโอ้รถหลายขนาดเลย จักเรียนบ่ฮู้เลยเนาะอยู่ในถนนนี่ เส้นหนึ่งนี่มีมี มีหลายเลนขนาดนี้นี่ โอ้ โอ้บนนี้ก็สวยงามที่สุดเลย เป็นมุมสี่แยกเนาะ มีรถไฟฟ้าผ่านกลางอีก อ๋อรถกำลังจอดติดไฟแดงนี่เนาะ โอ้ สวยงามที่สุดบนนี้ทุกคน เป็นภาพสปีดเนาะ โอ้ ทางของรถไฟฟ้านั่นนี่เนาะ โอ้ภาพสปีดสวยงามขนาดเลย โอ้โหรถเนาะ ลายหูลายตาเลยรถนี่โอ้ตายตาย โอ้ตัวนี้แหละ สุดยอด ตายตายตาย ภาพนี้สุดยอดเลยเนาะเส้นทางนี่ซ้อนซ้อนซ้อนอยู่รถนี่บ่ว้าวเลยนี่ อ๋อ อลังการงานสร้างเลยเนาะ มันจากเส้นต่อจากเส้นวะนี่ โอ้ โอ้นี่ก็เป็นมุมนึงอีกเนาะ โอ้ยรถเนาะสอนแต่รถ ทางมันอย่างอยู่ทางพื้นในทางเทงก็เป็นทางเนาะ เป็นสะพานทางด่วนนะแม่นอย่างอันนี้ โอ้มันหลายสายมันจากเส้นทางเลยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่ง โอ้ โอ้ตัวนี้กันนะเนาะ มุมนี้จะเป็นตอนสวยเนาะ สวยงามขนาด โอ้ ทางนี่ใหญ่ขนาดนะ โอ้ปานอยู่ในเกมเลยทุกคน อ๋อมอมอเตอร์เวย์ โอ้ เส้นทางนี่เนาะ มันจากเลนนี่เนาะ รวมเสียเดียวมันสิบปลายเลนหมดทุกคน โอ้ รถนี่หลายหูหลายตาเลยนี่ โอ้ย ตาย สุดยอดเลย โอ้ย รถเนาะ สุดยอดเลย ทางซื่อสวยงามขนาด โอ้ยเนาะ โอ้โหย โอ้โห โอ้ย รถนะ โอ้ สวยงาม สวยงาม ตายตาย โอ้โธ่ เส้นทางนี้มีบ่อนกลับกลางอีกเนาะ เป็นทางหรือว่าหลายเนี่ยว่าอยู่ในมะกอกอยู่ในจุดเดียวเลยเส้นทางนี่ โอ้ย ออก ออกแบบได้เก่งขนาดเลยคนไทยนี่เนาะ โอ้โห บนนี้เนาะ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนาะ ตายตายตาย สุดยอดเลย โอ้ยเนาะ สวยงาม สวยงาม โอ้ย ตัวนี้มันอยู่ในกรุงเทพบ่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดบ่นี่เนาะ เอ้า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง หลังจากที่เห็นภาพมุมสูงเส้นทางอยู่ในประเทศไทย ทุกคนก็ต้องฮ้องว้าวคือข้าคือข้าพเจ้าเลยเนาะ ว่ามันสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ขนาดเส้นทางเนาะ คดโค้งคดเลี้ยวอย่างไรก็มีเนาะ บางเส้นก็เกี้ยวไปเกี้ยวมา สักเส้นลุ่มเส้นเทงเนี่ยมีฮอดสะพานมีฮอดทางด่วนจากทางรถไฟเลยตัดเดียวไปตัดเดียวมาเนาะ โอ้ แต่ว่าสุดยอดหลาย ข้าพเจ้าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ตะลึงว่าซั่นซะไป ตามภาษาลาวว่าเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดหลายเส้นทางอยู่ในประเทศไทย เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ ข้าพเจ้าก็จะพาทุกคนไปซอกภาพมุมสูงที่ว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามที่สุดอยู่ในประเทศไทยมานำเสนออีกเนาะ แต่ว่าภาพถือว่าวิดีโอนี้ก็ที่ข้าพเจ้าได้นำมาเสนอนี่คือข้าพเจ้าก็คิดว่ามัน โอ้ สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการขนาดเส้นทางเนาะ ก็จิบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้เนาะ ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนาะ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเนาะ อยู่ใน อ่า เกี่ยวกับเส้นทางอยู่ในประเทศไทยว่ามันอยู่เขตใดเขตใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมได้เนาะ ข้าพเจ้าก็ยังบ่ทันมีข้อมูลเกี่ยวกับ อ่า เส้นทางอยู่ในประเทศไทยเนาะ ก็ต้องขอขอบใจเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะบ่มีหยังหลายทุกคน ก็จะขอฝากไว้เท่านี้แหละ ขอขอบใจสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ แต่ต้นจนจบ ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย